สวัสดีทุกคน วันนี้อยากกิน hamberger นะคะ จะทำเบอร์เกอร์โคตรควายนะคะ เริ่มจากการ grill เบคอนก่อน จากนั้นนะคะหั่นขนมปังค่ะ ขนมปังที่ได้นะคะ ต้องหั่นครึ่งก่อนนะคะ กว่าจะหั่นได้นะคะ เกือบได้เลือด ไม่รู้จะได้กินก่อนหรือว่าได้ไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ หั่นครึ่งแบบขนาดแบบเท่ากันนะคะ แบบประมาณนี้ จากนั้นเนาะเราก็ไปเก็บผักสลัดแปลงเดิมของเราเก็บจนจะหมดแล้วเนี่ย โตไม่ทันแล้วค่ะเนี่ย ประกอบไปด้วย kale นะคะ red oak green oak เอ่อ cos ผักกาดขาว พอเก็บผักเสร็จเนาะก็ไปล้างก่อนล้างทำความสะอาด จากนั้นเนาะก็มาย่างขนมปัง ขนมปังเราไม่ได้ทาเนยนะ เพราะว่าที่จะกินวันนี้ก็คือพลังงานโคตรสูงแล้วค่อนข้างสูงคือหมื่นแคล ต้องถึงหมื่นแคลแน่ๆวันนี้ เอ่อเนื้อสเต็กเอ้ยเนื้อ hamberger นะคะ ได้มาจาก Tops Market เขาขายชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท คือคุ้มมาก อร่อยมาก ไม่ต้องหมัก ไม่ต้องเสียเวลาหมักอะไรเองเลย ก็แค่มาย่างเท่านั้นเอง ดูผู้ช่วยในครัวเราสีเยอะมากเลย นะคะ นี่ยังไม่พอนะคะ เราเป็นสเต็กโคตรควายแล้วก็ใส่ ไส้กรอกใส่ไข่เข้าไปอีกนะคะ ต้องเพิ่มแคลนะคะ ให้ถึงหมื่นแคล ไม่ถึงหมื่นแคลนอนไม่หลับ คืนนี้ไม่ต้องนอน ต้องใส่ให้เยอะกว่านี้ นะพอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ มาจัดใส่ขนมปังวางพื้นด้วย ผักสลัดสด แล้วก็เนื้อเบอร์เกอร์ ตามด้วยเบคอน แล้วก็ตามด้วยไข่ดาว ทุกคนคิดว่าน่าจะพอแค่นี้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆยังยังไม่พอนะคะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ แคลยังไม่สูงพอนะจ๊ะ นี่ น่ากินไหม กว่าจะทำเสร็จมืดเลย บอกแล้วนะคะ แคลยังไม่พอนะคะ เพิ่มชีสเข้าไปอีกจ้า อันนี้เป็นโฟชีสของอโลสักอย่างหนึ่งนี่แหละ คืออร่อยมาก คือดีมาก เพียง หกสิบห้า บาทเอง คือหอมมากน้อง คือหอม หอมแล้วคือดี ได้กลิ่นชีสดีแบบไม่ใช่ชีสเหม็นๆนะคะ มันชูเบอร์เกอร์เราได้นะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำสลัดนะจ๊ะของเพียวฟู้ด และก็ปิดท้ายด้วย ไข่กุ้ง เพื่อนะคะ นี่มันสเต็กประเทศไหนเนี่ย แต่ว่ามันดีมาก มันอร่อยมาก มันเพิ่มความกรุบกรุบตุ๊บตุ๊บในปากนะคะ กว่าจะปิดชิ้นข้างบนได้ คือสเต็กใหญ่มาก สูงประมาณคืบหนึ่ง นี่นะคะ สเต็กของเราจริงๆจะได้ไส้กรอกสองชิ้น แล้วคนละชิ้น เราจะกินกับชาดอกไม้ที่สอนทำไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ
ชา
ไปตามดูได้เลยชา
ดอกไม้ สวรรค์บนดิน
ดอกไม้ยามบ่าย คือหอมมาก อีดอกหอม หอมที่สุด เดี๋ยวดูจะกินให้ดูนะคะ ดู กินไม่ได้นะคะ ปาก ด้วยความโลภอะเนาะ คนเราอะเนาะ มันแบบโลภมาตาใหญ่กว่าท้องเลย กินไม่ได้นะ จะกัดข้างล่างถึงข้างบนอะกัดไม่ได้ แล้วก็ใช้เวลากินถึงสองมื้อนะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่มาก กินครึ่งก้อนคืออิ่ม อิ่มเลยอะ